Let's embark on this journey before the sun sets. There is so much I wish to share with you.
ก็เป็นเวลากว่า เจ็ด ปีแล้วที่เราได้โลดแล่นในโลกของ Ragnarok M Eternal Love เป็น Ragnarok Mobile เวอร์ชันแรกที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าสู่ Ragnarok M Eternal Love
Even if thousands of times,
ภาคที่สอง
I'll definitely wait for you.
สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok M Classic แบบถูกประหยัดรวดเร็วก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ สามารถเติมได้ด้วย ยู ไอ ดี ผ่านเว็บไซต์หรือว่าเติมผ่านทีมงานที่ ไลน์ และก็ Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอช เป็นการ support streamer ด้วยนะครับ สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love ภาคที่ สอง นะครับ สานต่อความสำเร็จของ อาร์ โอ เอ็ม ภาคแรกที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก และในรอบนี้นะครับ Ragnarok M ก็กลับมาในเวอร์ชันแบบ เอ็ม เอ็ม โอ Action อาร์ พี จี Open World ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันที่ Ragnarok เวอร์ชันไหนก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ รูปแบบที่เป็นกลิ่นอายของ Ragnarok ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม อย่างเช่นกระดาน quest board หรือว่า เอ็น พี ซี Kaffa นะครับ รวมถึง monster ที่ยังอิงตามต้นฉบับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Poring Yoyo หรือว่าหมาป่า Wolf อีกทั้งเรายังสามารถตั้งปาร์ตี้ได้ทั้งหมด ห้า คน แล้วก็ไปกำจัด monster ตามจุดต่างๆ อย่างเช่นจุดที่เป็นรอยแยกอันนี้นะครับ หรือว่าจะไปล่าบอสตามแผนที่ต่างๆก็ได้ด้วย แล้วก็ยังมี puzzle ต่างๆให้เราสำรวจ อย่างเช่นการกำจัด monster ให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะสามารถเปิดหีบสมบัติที่ติด seal อยู่ได้นะครับ จากคลิป demo ที่ Ragnarok M เปิดเผยมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเล่นร่วมกับคนอื่นได้ ซึ่งก็ยังสะท้อนความเป็น MMO ARPG ของตัวเกม Ragnarok อยู่นะครับ มีการใส่เมืองต่างๆที่อิงตามแบบฉบับเดิม อย่างเช่นพอนไทล่า กิฟเฟน พายอน หรือว่าอิสลูดนะครับ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นเมืองอิสลูดที่เราคุ้นเคยกันนะครับ หรือว่าในแผนที่เบียรัน หรือที่เราเรียกกันว่าแผนที่ใต้น้ำนี่นะครับ จะมีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ด้วยความที่ตัวเกมเป็นแบบ Open World นะครับ เขาก็เลยไม่ต้องให้นั่งเรือแล้วก็เข้าวาร์ปไปที่แผนที่ใหม่ เราสามารถกระโดดลงน้ำที่เมืองอิสลูดแล้วก็เข้าสู่โลกใต้น้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ยังใส่ความสมจริงมาด้วยก็คือพอเข้าสู่โลกใต้น้ำที่ลึกขึ้น โทนภาพก็จะมืดลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆในเกมนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสร้างตัวละคร เราสามารถเลือกได้ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ซึ่งตัวละครตั้งต้นก็จะเป็นอาชีพโนวิก แล้วก็สามารถเลือกทรงผม สีผม แล้วก็เลือกดวงตากับสีตาได้ด้วยนะครับ คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีทรงผมที่ให้เลือกมากกว่านี้นะครับ ในตอนนี้เขาอยู่ระหว่างพัฒนาก็เลยยังมีทรงผมให้เลือกน้อยอยู่ แต่ว่าตรงสีผมเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ และเมื่อเราแต่งตัวละครเสร็จแล้วก็ได้เวลาตั้งชื่อและเข้าสู่เกมกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผิดที่คาดหวังไปหน่อยนึกว่าจะได้ไปที่ training ground ก่อนแล้วก็เดินข้ามสะพานไปที่ปราสาทนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอิงทุกอย่างตามเหมือน พี ซี ก็ได้ เพราะรูปแบบของเกมนี้มันเป็น Open World นะครับ จะเห็นได้ว่า ยู ไอ ตัวเกมค่อนข้างเล็กเลยนะครับ ด้านซ้ายบนก็จะเป็นข้อมูลตัวละคร ด้านขวาบนก็จะเป็น minimap ซ้ายล่างเป็นแชท ตรงกลางเป็นปุ่มปั๊มยา บอกเลือดบอก mana แล้วก็บอก stamina แล้วก็ด้านขวาล่างเป็น skill นะครับ ซึ่งพอเกมนี้มันมาในรูปแบบ Open World Action อาร์ พี จี มันก็เลยสามารถปีนป่ายสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ เพื่อที่เราจะไปตีมอนที่อยู่บนภูเขาต่างๆ หรือว่าจะไปเก็บสมบัติที่อยู่ตามแผนที่นะครับ สำหรับการตี monster นะครับ เมื่อเราสังหาร monster ได้ก็จะ drop ตัว Zeny แล้วก็ drop เม็ดสีฟ้าก็จะเป็น base EXP นะครับ คิดว่าปกติก็น่าจะมี drop เม็ด job EXP ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นโนวิกเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้ว เลยเดาว่า job อาชีพน่าจะตันไปแล้วนะครับ และนอกจากการตีมอนจะ drop EXP กับ Zeny แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะ drop ตัวของของสวมใส่ด้วยนะครับ ที่เป็นสีเขียวอันนี้ การสำรวจในแผนที่ก็จะมีการตะลุยน้ำไปเปิดหีบต่างๆ หรือว่าหาจุดที่มีไอเทมลับซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งที่เห็นในคลิปอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตื้นทำให้เราสามารถเดินได้เลยนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดตัวละครไปเจอน้ำลึกจะสามารถว่ายน้ำได้ไหมนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างชอบเลยก็คือเมื่อเอฟเฟกต์กล้องของเราเนี่ยตกไปในน้ำจะมีเอฟเฟกต์ฟองอากาศขึ้นมาที่หน้าจอด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถสำรวจตามต้นไม้เพื่อเก็บผลไม้ได้ด้วย รวมถึงเก็บวัตถุดิบต่างๆที่ตกอยู่ตามทางก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในตัวเกมยังมีระบบขนส่งสาธารณะ โดยถ้าเราอยู่ที่เมืองอิสลูดก็ขึ้นบอลลูนแองเจลิงได้นะครับ แล้วก็ตัวบอลลูนแองเจลิงเนี่ยจะนำพาเราไปที่สถานที่ต่างๆ ซึ่งเขาเรียกขนส่งสาธารณะที่เมืองนี้ว่าอิสลูดบริดจ์นะครับ เราสามารถขึ้นบอลลูนแองเจลิงเพื่อเดินทางไปที่หอคอยร้อยชั้นเอเลสทาวเวอร์ได้นะครับ และเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีอัปเดตเพิ่มเส้นทางให้ครอบคลุมหลายๆพื้นที่ เพื่อที่จะเชื่อมเมืองต่างๆ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นด้วยนะครับ นอกจากตัวบอลลูนแองเจลิงเมื่อสักครู่ที่เมืองอิสลูดแล้วนะครับ ยังมี airship หรือว่าเรือบินที่เมืองพอนเทล่าด้วยนะครับ ซึ่งตัวเรือบินอันนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวบอลลูนเมื่อสักครู่นี้เยอะมากเลยนะครับ และก็สามารถขึ้นได้หลายคนด้วย ซึ่งระบบก็น่าจะคล้ายๆกับ Mobile Bus ของเกม Ragnarok Origin ใน patch โดแรมนะครับ เรือบินก็จะวนมาเป็นรอบๆไปครับ แล้วก็สามารถขึ้นได้หลายคน แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวเรือบินนี้จะพาเราไปที่ไหนได้บ้าง ถ้าบินเพื่อเชื่อมเมืองต่างๆในโลกนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมมันเป็น Open World ด้วย แล้วก็ผมไปดูตอนที่เขาคุยกับคาฟ้าเนี่ยไม่มีคุยที่เป็นแบบ warp teleport ไปเมืองต่างๆนะครับ และเวลาที่อยู่บนเรือแล้วไม่รู้ทำอะไรดีนะครับ ก็เดินไปที่ต่างๆบนเรือเพื่อชมวิวได้ หรือถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแผนไม่อยากเดินทางแล้วก็กระโดดลงจากเรือได้เลยนะครับ ต่อมาพามาดู skill action ของอาชีพต่างๆที่โผล่มาในคลิป preview กันนะครับ ซึ่งผมจะ slow คลิปช้าหน่อยเพื่อเห็นเอฟเฟกต์ของ skill ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill Memonize ของแม่ค้า ส่วนนี้เป็นตัวนักดาบ แล้วก็ skill รถเข็นทุบของแม่ค้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น skill ของอาชีพอะไรนะครับ เป็นกางโล่แล้วก็พ่นไฟได้ด้วย ไม่พอยังขึ้นรถเข็นแม่ค้าเพื่อเดินหนีแล้วก็พ่นไฟต่อได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพโจรนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนักธนู แล้วก็อันนี้นักดาบนะครับ skill นักดาบค่อนข้างอลังการเลยนะฮะ อันนี้ผมจำชื่อ skill ไม่ได้ครับ เป็น skill หายตัวโจมตีเป็นหมู่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น wizard นะครับที่ใช้ skill หมู่เป็นเวทต่างๆ และสุดท้ายก็จะเป็น ranger ลูกรักนะครับ มีกระโดดขึ้นกลางอากาศแล้วก็พุ่งกระโดดขาคู่ใส่ด้วยนะครับ สำหรับการล่าบอสในเกมนี้นะครับ เราสามารถตั้งตี้ ห้า คนแล้วก็ให้หัวหน้าตี้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวบอส และก็เลือกระดับเลเวลที่เราต้องการ challenge นะครับ โดยการ challenge บอสจะต้องใช้แต้มสายฟ้า หกสิบ แต้มด้วยต่อหนึ่งรอบ ซึ่งก็น่าจะมีเติมให้ฟรีทุกๆกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับ และก็น่าจะใช้ตังเติมแต้มสายฟ้าได้ด้วย เมื่อกี้เป็นบอสแอเจลิงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นบอสเอ็ดการ์ เมื่อเรากดเข้าสู่การต่อสู้แล้วนะครับ จะต้องรอเพื่อนๆเนี่ยกดให้ครบทุกคนก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่การต่อสู้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเอ็ดการ์เลเวลห้าสิบ และเมื่อปาร์ตี้เราสังหารบอสได้ ตอนที่บอสตายก็จะมี slow เวลาประมาณหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเกม Action RPG ทั่วๆไป ซึ่งตัวบอสเท่าที่เห็นในคลิปรีวิวตอนนี้นะครับ ก็จะมีบอสเด็ก โกลเด้นทิบัค แองเจลิง เอ็ดการ์ และก็บิลลิเดอร์นะครับ และคลิปนี้ก็เป็นรีวิวเกม Ragnarok M Eternal Love ภาคที่สองนะครับ ที่เพิ่งมีการปล่อยภาพตัวเกมมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าเกมจะเปิดให้บริการในช่วงไหนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ